สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Bank Studio นะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างระบบไฟ ภายในเกมฟาร์มนะ ขั้นแรกเราก็ไปที่ชิ้นงานของเราที่เราจะสร้างนะ ตอนนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ ไป Emission นะ แล้วก็เลือกสี Emission ของเรานะ กดเลือกสี สี default จะเป็นสีขาวนะ แล้วก็เลือกให้ตรงกับสีไฟที่เราต้องการนะ ขั้นที่สองนะ ไปที่ Village Paint นะ แล้วก็ทำการ Paint สีของไฟของเรานะ ว่าจะเอาสีอะไร แล้วก็ Paint เลยนะ อันนี้ผม Paint ไว้แล้วนะทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะฮะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ทำเฉพาะไฟเลี้ยวหรือไฟที่มีการกระพริบเท่านั้นนะ ไปที่ ยู วี Editor แล้วกด Tab กด A แล้วก็เลือก ยู วี แล้วก็ Smart ยู วี Project แล้วกด Enter นะ แล้วก็กด A กด Control แล้วก็ U แล้วก็แล้วก็ Move Grid นะครับ Move ยู ดี ไอ เอ็ม นะ แล้วก็เลือกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงสอง เสร็จแล้วนะครับ การสร้างไฟเลี้ยว ต่อไปผมจะมาพาทำไฟหรี่หรือไฟหน้า ผมจะยกตัวอย่างเป็นชิ้นงานเป็นคิ้วนะ เป็นกล่อง เป็นกล่องทำเหมือนกันนะ แล้วก็เลือก Material ขึ้นมาแล้วผมจะสร้างสักอันหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Emission กดเปิด ผมจะเอาเป็นจากสีม่วง แล้วก็ไปที่ Vertex Paint แล้วก็เลือกสี แล้วก็ Paint เลยอะ Paint ไปเลย Paint ในทั่ว เสร็จแล้วครับ การสร้างระบบไฟใน Blender แล้วก็ Export ออกนะ Export ไปที่ สาม ดี แล้วก็ Save ลงฮะ แล้วก็เปิด สาม ดี ของเราขึ้นมา อ่า อันนี้ก็มาแล้วนะ ต่อไปเราจะมาทำการใส่ shader ให้มันนะ ไปที่ Custom Shader แล้วก็เลือก Shader Source Source ไปที่ Village Shader แล้วก็เลือก Static Light ถ้ามันมืดเราก็ Smooth ปรับเป็นศูนย์นะ Light Control นี่คือความสว่างอะปรับเป็นร้อยก็สว่างร้อย ปิดไว้ก่อน ต่อไปนี่ไฟเลี้ยวของเรานะ ไฟเลี้ยวทำเหมือนกันนะ แล้วก็เลือก Static Light เหมือนกันนะ Light Control นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วระบบไฟเรา ไฟเลี้ยวเราจะทดสอบว่ามันกระพริบไหม กด Play ครับ นะจะกระพริบได้นะ ทีนี้เราจะทำการทดสอบเพิ่มความเร็ว จะทำได้เฉพาะไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟที่มีการกระพริบ ถ้าไฟนิ่งๆแบบคิ้วตัวนี้ครับ จะไม่มีการกระพริบ นี่ อย่างเช่นไฟที่เราไม่ได้ทำการทำ ยู วี จะไม่มีการกระพริบนะครับ แม้แต่เราจะปรับค่ายังไงก็ตามจะไม่กระพริบนะครับ จะกระพริบเฉพาะไฟที่เราทำการ move grid หรือว่าทำ ยู วี อันนี้เราจะทดสอบโดยการทดสอบให้มันกระพริบเร็วนะ Blink Offset นะครับ ตัวที่สามปรับเป็นห้าดูครับ นี่ก็จะเร็วขึ้น อ่า คิวเราจะทดสอบนะครับ ปรับ Blink ปรับ Blink Offset เป็นร้อยยังไงก็จะไม่กระพริบนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ยู วี เนี่ยระบบไฟก็จะมีแค่นี้ครับ งาน สาม ดี เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาเขียนโค้ดกันนะ สวัสดีครับ